ทานังสีลังลักขติภาวนานังภเวตวา เอกจังสักขังกัจจติเอกจังโมขังกัจจติ ต่อไปนี้จะมาจะได้แสดงธรรมิกถา พรรณนาซึ่งศาสนธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาค เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญญาบารมี แด่ท่านทั้งหลายที่ได้พากันมีศรัทธา ภาษาทะเลื่อมใสในพุทธศาสนา ให้พากันน้อมนำมาซึ่งปัจจัยทาน เพื่อสมทบ สร้างพระอุโบสถที่ยังกำลังก่อสร้างอยู่นี้เพื่อให้สำเร็จลุล่วงต่อไป ในการที่พากันมีจิตใจศรัทธาเลื่อมใสในครั้งนี้นั้นเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา หนึ่งด้วยทางไกลสองด้วยการเสียเวลาเวลา อุตส่าห์พยายามลำบากตากกรรมมา สามแล้วก็ด้วย การที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสพระสัทธะอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง พุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ ก็ด้วยเหตุที่พวกปัจจยทายกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เป็นผู้สนับสนุน อาตมาจะแสดงโดยเฉพาะถึงเรื่องศาสนาว่ากันโดยเฉพาะเลย ศาสนา อุปมาเปรียบเหมือนกับว่าต้นไม้ ต้นไม้ต้องอาศัยเปลือก ต้องอาศัยกระพี้ต้องอาศัยแก่น จึงจะยืนต้นอยู่นานได้ ถ้าหากต้นไม้ใดมีแต่แก่นอย่างเดียว เรียกว่าต้นไม้ตาย ต้นไม้ตายจะอยู่นานไม่ได้ ชั้นใดศาสนาก็ฉันนั้นเหมือนกันถ้าหากว่า ไม่อาศัยเปลือกและกระพี้อยู่ไม่ได้ เปลือกนั่นแหละกระพี้นั่นแหละหล่อเลี้ยงให้มีแก่น แก่นจะถาวรมั่นคงต่อไปและเติบโตต่อไปก็เพราะเปลือกและกระพี้ ฉันนั้นเหมือนกัน ทาน การกุศลเบื้องต้น อุปมาเปรียบมันกับเปลือก คอยฟังต่อไปถึงว่าเปลือกในที่นี้ เข้าใจว่าเปลือกเป็นของไม่มีสาระไม่ใช่ เปลือกอาจจะเป็นประโยชน์ได้หลายอย่างด้านหลายทาง ดูแต่หมอยาเขา เปลือก เขาทำยาบางอย่างบางต้นไม้บางอย่างกระพี้เขาก็ทำยาได้แก่นเขาก็ทำยาได้ แต่แก่นนั้นสามารถที่จะทำบ้านทำเรือนปลูกสร้างให้ถาวรได้ดีกว่าเปลือกและกระพี้ จะเปรียบในที่นี้ว่าทาน เปรียบมันกับเปลือก ศีลเปรียบมันกับกระพี้ ปัญญาสมาธิเปรียบมันกับแกน ทำไมจึงต้องเปรียบ เปลือกมันก็เคย เหมือนกับทาน ในทางพระพุทธศาสนามีคัมภีร์หนึ่งซึ่งอาตมาเคยได้อ่าน ได้เรียนมา ท่านเรียกท่านเรียกว่ามูลนิพพาน มูลนิพพานไม่แสดงอะไรทั้งหมดมีแต่เรื่องทานอย่างเดียวศีลก็ไม่ต้องพูด มูลนิพพานก็หมายตัวต้นตอที่จะให้เกิดปณิพพานที่จะให้ถึงปณิพพาน จึงเรียกว่ามูลนิพพาน คนเราถ้าหากว่ามีทานเสียแล้วนะ ในโลกอันนี้นะ ไม่มีการสละจาคะแบ่งสรรปันส่วนกันในการนี้อยู่ไม่ได้เด็ดขาด มีอีกครั้งหนึ่งที่ท่านแสดงไว้ในบาลีว่า ทาเอ ดังมิตานิคันธติ ผู้ให้เป็นเครื่องให้เป็น เครื่องสมานมิตรหรือผูกมิตรกันไว้ได้ เรื่องนี้หากจะพากันพิจารณาดูแล้ว บรรดาโลกที่อยู่ด้วยกันมนุษย์ชาวโลกทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันล้วนได้มีการให้กันจึงค่อยสมานมิตรซึ่งกันและกันได้ นี่เป็นธรรมะเบื้องต้น ถ้าหากคนเราไม่มีทานเสียแล้วหมดหนทาง ไม่มีการสละแจกทานคราวนี้จะพูดถึงเรื่องทาน มันก็จะยืดยาวไปสักหน่อยพูดเพียงย่อๆว่า ทานการกุศลที่เราพากันสละนี้เป็นธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า มนุษย์คนเราที่ไม่ถือพุทธศาสนาเช่นพวกชาวยุโรปเขาไม่ถือศาสนาและเขามีทาน ก็เป็นธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเหมือนกัน และขอพูดถึงเรื่องธรรมอีกทีว่า คำว่าธรรมนี้ไม่ใช่มีแต่ในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าและในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า คำว่าธรรมนี่คือของมีอยู่ ใครปฏิบัติได้ทั้งนั้นทุกคนมีธรรมทั้งนั้นแม้แต่สัตว์ก็ยังมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ คือความปรองดองสามัคคี ซึ่งกันและกันเป็นตัวธรรม ความมีเมตตาปราณีแก่กันเป็นธรรม มนุษย์ชาวโลกพวกชาวยุโรปเขาไม่มีพุทธศาสนาเขาก็มีธรรมเหมือนกัน ที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาเพราะเหตุที่เป็นธรรมจึงได้ประมวลเข้ามา เป็นธรรมเทศนาคือพระพุทธเจ้านั้นเทศ แต่ก่อนเขาไม่ได้รู้จักว่าธรรมคืออะไรแท้ที่จริงคือเขาทำอยู่แล้วให้เป็นธรรม แต่ไม่รู้จักว่าธรรม ทานการกุศลนี่นะ มันมีหลายประเภท คือประเภทที่ว่าทานการกุศลที่เกิดภาษาทัศทาเลื่อมใสโดยเฉพาะก็มี มีการที่เราจะทำทานนั้นหนึ่งทานโดยการ สละจาคะเพื่อคนจนอนาถาหากว่าเราไม่ให้เขาเห็นเอ็นดูสงสารเมตตา ให้เขาเพื่อได้ประทังยังชีวิตให้เป็นไปในวันหนึ่งหนึ่งเป็นทานเหมือนกัน เรียกว่าทานสงเคราะห์ ทานให้อุปการะแก่บิดามารดาผู้มีอุปการะคุณ คือว่าบิดามารดาเป็นต้นท่านเลี้ยงมาแล้วเราจะต้องตอบแทนท่านเรียกว่าทานบูชาคุณ หรืออุปัชฌาย์อาจารย์ของเราก็ตามครูบาอาจารย์ที่เราให้จิตวิชาความรู้แก่เรา เราสนองบุญคุณของท่านโดยการสละจากพระมีวัตถุสิ่งใดอะไรก็ตาม ตามมากแต่น้อยเท่านี้สามารถที่จะให้ได้ อันนี้เรียกว่าทานบูชาคุณ ถ้าหากเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าผู้มีพระคุณอันสูงสุด หรือพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาท่านเป็นผู้มีศีลสมศีลสมธรรม เราก็ทำบุญทำทานกับท่าน สละจากการทำบุญทำทานก็เรียกว่าทานบูชาคุณเหมือนกัน ทานที่เราทานสาธารณประโยชน์ ที่ทั่วๆไปที่เราพากันทำบุญทำทานที่เป็นสาธารณประโยชน์ก็จัดให้เป็นพวกทานเหมือนกัน แต่ทานทั้งหลายแหล่ที่อธิบายมานั่นน่ะ ทานไม่ใช่เกิดศรัทธา ทานด้วยความเมตตาด้วยความปราณีด้วยความสงสารอินดู ทานที่เกิดศรัทธาที่เรียกว่าปัสสาทะ และเกิดศรัทธาปัสสาทะคือเลื่อมใส ศรัทธาความเชื่อมั่น มันมีคู่กันอยู่อย่างนี้ ปัสสาทะเลื่อมใสเพราะท่านผู้มีศีลมีธรรมเช่นพระพุทธเจ้าหรืออริยสงฆ์สาวกเป็นต้น เราเห็นท่านแล้ว ท่านเป็นผู้มีศีลธรรมประพฤติดีประพฤติชอบ แล้วเกิดเลื่อมใสอันนี้เรียกว่าปัสสาทะ แล้วก็ศรัทธาเกิดขึ้นว่าทำบุญคือว่าทานกับท่านแล้วจะได้บุญได้กุศล ผลอานิสงส์จะ สะท้อนมาถึงตัวของเราเกิดปลื้มปีติอิ่มอกอิ่มใจ ขึ้นมาอันนี้เรียกว่าทาน ในพุทธศาสนาคือภาษาธาศรัทธาเกิดขึ้น นี่เป็นต้นเป็นมูลเบื้องต้น คนที่ทำทานแล้วยินดีและเพียงทำทาน ก็ยังเป็นประโยชน์ยิ่งทำไมพระพุทธเจ้าสอนให้คนทำทาน ทุกคนก็ปรารถนาอยากจะมั่งมีที่สุดไม่ใช่หรือ เมื่อทำหามาได้แล้วทำไมยังต้องพากับสละจากทาน ให้คิดดูให้ลึกซึ้งเข้าไปว่า หากเราไม่ทาน เราเก็บเข้าของสมบัติที่เรามีนั้นเอามาไว้ บางคนจะเห็นได้ แม้แต่จะใช้สอยก็ลำบากแสนลำบาก จะใช้จะบริโภคก็แสนลำบากที่สุดกันดารที่สุด ที่เราเรียกว่าคนมัธยะตนี คนที่ทำเช่นคนที่เป็นเช่นนั้นเรียกว่าไม่เห็นคุณประโยชน์ในสมบัติ ในการที่เราหามาลำบากการครับ หามาลำบากก็เพื่อบำรุงความสุข คราวนี้มันมันไม่ได้ความสุขอะไร จะสุขเพราะมัจฉริยะก็ไม่ใช่ คือมัจฉริยะเนี่ยไม่ไม่ใช่สุขเลย กลัวคนโน้นจะไม่แย่งมาชิงมูลมรดกหรือกลัวเขาจะมาฉกชิงวิ่งวิ่งราว กลัวเขาจะเห็นสมบัติของเราไม่ใช่ความสุขเดือดร้อนทีเดียว ถ้าหากเรามีสละจาคะมีอะไรสละจาคะแบ่งสรรปันส่วนด้วยกันจิตใจเราเบิกบานกว้างขวางสบายเป็นสุข มันจะถูกจุดประสงค์ในการที่หาสมบัติมาไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ ทีนี้ถ้าหากว่าเราใช้สอยสงเคราะห์ต้องหาคนอื่นก็ตามหรือใช้สอยส่วนตัวก็ตามพูดง่ายๆเรียกว่าบริโภคใช้สอย ก็เป็นประโยชน์ สมบัติของนั้น ถ้าหากว่าใช้สอยมันก็หมดไปไม่ใช้สอยไม่หมดแต่ไม่มีประโยชน์ ให้คิดดูตรงนี้ซะก่อน ไม่ใช้ไม่มีประโยชน์เอามาไว้มีประโยชน์อะไรไม่ใช่ หามาลำบากจากกรรมไม่ใช้ไม่มีประโยชน์เลย เอาใช้มีประโยชน์ สงเคราะห์คนอื่นเป็นประโยชน์ดังอธิบายมาแล้ว อันนี้ไหนๆมันก็จะต้องไม่มีประโยชน์อยู่แล้วถ้าไม่ใช้ใช้ไม่มีประโยชน์ใช่ นอกจากนั้นอีกคิดยาวคืบหน้าต่อไปอีกว่า สมบัติที่เราหามันเป็นของใคร สมบัติเป็นของโลก นี้อยู่ในโลกมันเนี่ย ใครมีบุญวาสนาบารมีที่เคยสร้างสมอบรมมาสร้างไว้ได้ก่อนเก่าหาได้คล่องแคล่ว ทุกคนไม่มีใครอยากทุกข์จากจนสักคนนี่ต้องการรวยทั้งนั้นแต่ทำไมไม่เหมือนกัน อันนี้เราไม่มองเห็น ในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นชัดแล้ว เมื่อว่าเพราะบุญกุศลหนหลังที่ตนได้สร้างมาแต่ก่อนเก่า เป็นผล ผลของเก่าที่เราสร้างไว้ ที่เราปลูกลงไปได้เหมือนกับมะม่วงหรือตะมุดลำไย หรือขนุนอะไรก็ตามเถอะ แล้วปลูกไว้แล้วนะคอยรับเอาผล คือว่าเราปลูกก็แล้วมันเชื่อมั่นที่สุดอย่างเราทานในวันนี้เราเดี๋ยวนี้แหละ วันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องได้รับผลอันนี้ไอ้อันนี้สงที่เราทำถ้าหากพูดเข้ามาใกล้ๆอีกเราได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คืออะไรคือใจเราเย็นแช่มชื่นเบิกบาน ใจของเราอิ่มเอิบ ที่เรียกว่าบุญ บุญในที่นี้คือความอิ่มใจบุญนั้นเนี่ยแหละเรียกว่าบุญเกิดขึ้นในใจของเราเดี๋ยวนี้ หากว่าเราระลึกถึงบุญในการที่เราทำบุญในครั้งนี้แหละ จะกลับไปกรุงเทพนั่งรถไประลึกถึงความอิ่มอันนี้ ทำความอิ่มใจในปลื้มปีติอยู่ตลอดเวลา จะเป็นบุญวิกุศลอยู่ตลอดทุกเมื่อทุกยาม หรือหลายปีหลายเดือนไปข้างหน้าเราลึกได้จะอิ่มใจ อันนี้เรียกว่าบุญ ทีนี้ ในการที่เราสละจาคะไหนๆมันก็ต้องหมดอยู่แล้ว ถ้าหากเรามี พอที่สละจาคะให้มันเป็นประโยชน์แก่ใจของเราบ้าง สละให้ร่างกายคือให้อยู่ให้กินให้ใช้ให้สอยบริโภคมันก็เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย แล้วคราวนี้เราบำรุงร่างกายคือตัวของเรานะมันมีประโยชน์แค่ไหนก็แค่ตาย ตายแล้วมีใครไปสักคนเดียว ทุกคนเห็นกันตรงๆทีเดียวเห็นกันทุกคนว่าตายไม่มีใครไปสักคนเดียว ดีไม่ดีคนที่อยู่ภายหลังแย่งชิงกันเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะวิวาทกันยุ่งกันเตะกันไปหมด นี่ให้คิดอย่างนี้ อันบางคนนะตายแล้วให้เขาต้องวนหาอะไรในทำนองนี้ คนนั้นได้ชื่อว่าไม่มีปัญญาไม่ฉลาด เราเห็นกันอยู่ทงที เพราะเราตายไปแล้วมันไม่มีใครไปทวงเขาหรอก ในเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เราจะทำอะไรก็ทำเถอะคุณงามความดีมันเพียงพอมันอิ่มเต็มตื้นในตัวของเรามันเต็มที่เลย อิทะโมทติเบเปจาโมทติพระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาว่าในโลกนี้ก็อิ่มใจเพลิดเพลินปีติยินดี ละโลกนี้แล้วไปสู่พระโลกข้างหน้า ก็เช่นนั้นเหมือนกัน ตรงกันข้ามถ้าหากเราทำชั่วมัวหมอง ในโลกนี้ก็ เศร้าหมองเดือดร้อน ตายไปแล้วก็เดือดร้อน ขอให้เข้าใจใช่ว่าสวรรค์ก็ดี หรือนรกก็ดีสวรรค์คือความสุขนรกคือความเดือดร้อนเป็นทุกข์ ไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงถึงจะได้รับ คนที่เข้าใจว่าตายแล้วถึงจะรับผลนั้นเรียกว่ายังไกลอยู่ ถ้าหากเราเข้าใจว่า นรกคือเดี๋ยวนี้เดือดร้อนอยู่เดี๋ยวนี้แหละสวรรค์ก็คือความสุขอยู่เดี๋ยวนี้ ตายไปแล้วเราไม่หวัง ถ้าหากเราไม่มีเวลานี้แหละไปข้างหน้าก็ไม่ทราบเราจะหวังอะไร เพราะฉะนั้นในการที่เราสละจาคะให้มันเป็นประโยชน์แก่ตนให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น โดยเฉพาะเรื่องพากันทนุบำรุงพุทธศาสนาในครั้งนี้นะ ให้คิดดูกว้างๆต่อไปอีกว่า วัดวาที่เราสร้างไว้นี่นะ เป็นผู้เป็นเจ้าภาพด้วยกันทั้งนั้นที่มานี่คนละบาทสองบาทคนละก็บาทสิบบาทอะไรล้วนได้เป็นเจ้าภาพด้วยกันนั้น เมื่อเราทานลงไปแล้วเนี่ยมารวมมาเข้าหลายผู้หลายคนครับจนกระทั่ง สร้างให้สำเร็จเป็นโบสถ์เป็นวิหารขึ้นมา โบสถ์ที่พากันสร้างขึ้นมาเป็นวิหาร สำเร็จเรียบร้อยมาจะได้พระสงฆ์จะได้ทำและก็ทำพูดง่ายๆว่าโบสถ์นั้นเป็นใจหัวใจของพุทธศาสนาพื้นแผ่นดินนี้ทั้งหมด พุทธศาสนามีเนื้อที่เพียงแค่ในโบสถ์ โบสถ์พระราชาทรงอนุญาต ให้แล้วก็เป็นของสงฆ์เพียงแค่นั้นนอกนี้ไม่ใช่ของสงฆ์ รัฐบาลจะเอาก็ไม่ได้ เมื่อเราสร้างโบสถ์ครอบลงไปในที่นั้นแล้วในสถานที่นั้นจะต้องทำสังฆกรรมใหญ่โตโหฐาน คือโบสถ์หน้า หรือทำสังฆกรรมด้วยประการต่างๆเป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นมา เราสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดขึ้นมา และทำสังฆกรรมและทำประโยชน์ในพุทธศาสนานี้ตลอด ตั้งแต่หลายชั่วคน ดังที่เราเห็นสถานโบราณต่างๆที่ตั้งหลายร้อยปียังปรากฏอยู่นั้น ท่านก็ทำอย่างนี้แหละ เมื่อเรา ทราบซึ่งในใจนี้แล้วเราลึกถึงเงินที่เราจาค่าแม้ตั้งแต่เก้าบาทที่บาทขึ้นไปเราจะอิ่มใจ ว่าอ๋อที่เราทำไปนั้น นี่ของเราที่ทำนั้นถาวรมั่นคงอยู่อย่างนี้ ถ้าหากเพียงสักร้อยบาทเอาเถอะ เราไปทำบุญ เราไป สละจาคะเอเราไป จับจ่ายใช้สอยเพื่อประโยชน์ส่วนตัวซะคือเลี้ยงร่างกายเนี่ยชีวิตอันนี้แหละ ดังอธิบายมันแล้ว หล่อเลี้ยงความตายเลี้ยงไว้ให้มันนานตายหน่อย มันตัวของเราเนี่ย เลี้ยงไว้นานตายหน่อยบางทีก็ไม่แน่เหมือนกันเลี้ยงไว้อาจจะตายเร็วกว่านั้นก็ได้ มันไม่แน่นอนเหมือนกัน เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว อันการที่เราหล่อเลี้ยงร่างกายของเรานะ มันสัตว์ หากว่าเราบำรุงพุทธศาสนาอย่างสร้างโบสถ์นี้เป็นต้นมันยืดยาว คนที่มาทำบุญในที่นั้นอีกและตอนนี้ บวชเป็นพระเป็นสงฆ์อาจจะเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ได้โปรดตัดต่อไปเทศนาสั่งสอนอบรมผู้คนมันกว้างขวางต่อไป ก็เป็นประโยชน์ แก่ประชาชนกว้างขวางขึ้นไปหรือคนที่จะมาทำบุญทำทานอะไรต่อไปในสถานที่นั้น ถึงหากว่าจะได้ผลอันที่สงถึงมรรคผลนิพพานของเพราะทุนของเราเพียงเก้าบาทที่บาท จึงว่าคุณค่าเป็นของมีมากมายหลายอย่างหลายประการถึงเรื่องการทำทาน อันนี้พูดเพียงแค่นี้ไว้แต่ก่อนที่เรียกว่า ทานเป็นเปลือก ถ้าพูดถึงทานเป็นเปลือกมันเป็นแกนไปในตัว เปลือกนั่นน่ะมันพอกกับพี่ไว้ให้กับพี่นั้น พอกแกนไว้หุ้มแกนไว้ให้แกนนั้นค่อยของใหญ่โตเติบโตขึ้นโดยลำดับ <coughs> ท่านเรียกว่าเปลือก อันนี้ เมื่อมีเปลือกเท่านั้นยังไม่พอ จะต้องมีเจมีกระพี้เข้าไปอีกคือตัวศีล ทำไมจึงเรียกว่ากระพี้ ศีลไม่แก่นกว่าเก่าไม่แก่นกว่ากระพี้ นักแน่ในขาท้าวรกว่ากระพี้ คนมีศีลลองคิดดู ถ้าหากมีศีลเว้นเว้นได้จากโทษนั้นนะ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารกล่าวโกหกมุสาวาทดื่มสุราไม่ได้ งดเว้นเลย แต่คนทำทานอาจจะมีฆ่าสัตว์ไปทำทานก็ได้อย่างเขาทำมาอยู่ทุกวันนี้ มีบุญมีทานอะไรฆ่าหมูฆ่างัวก็โอ้โหเยอะแยะ คนที่ทำทานอาจจะ ลักฉ้อโกงของเขามาทำบุญก็ได้ คนที่ทำทานอาจจะประพฤติผิดมิจฉาจารก็ได้ คนที่ทำทานอาจจะโกหกหรือดื่มสุราไปได้โดยสมัยทุกวันอย่างนี้นะ อย่าไปพูดมันเลยเรื่องนั้น นี่จึงว่ายังเป็นเปลือกอยู่ ส่วนรักษาศีลเด็ดขาดไม่มีเลย บริสุทธิ์หมดจดทุกอย่าง ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ทำทานอะไรล่ะ จาคะสดาไม่มีแม้แต่สตางค์เดียวเราก็ไม่เคยทำ ไม่ทานในเวลาแต่เรารักษาศีลได้ ครบบุญบริบูรณ์ศีลห้าประการ นั่นจึงว่ามันเกณฑ์มีเกณฑ์หนาขึ้นอีก <coughs> อันนี้ด้วยเหตุที่มีศีลบริสุทธิ์ คำว่าศีลในที่นี้หมายความว่าคืองดเว้นจากความชั่วทั้งกายและวาจาใจ ไม่ทำเลย เมื่อไม่ทำเขาที่ใจมันก็ผ่องใส ไม่เห็นความเดือดร้อนเป็นทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนเป็นทุกข์ขึ้นในตัวของตน ความไม่เดือดร้อนเป็นทุกข์ เพราะวิปฏิสารความชั่วไม่มีในตัวของตนนั่นแหละจิตจะสงบเยือกเย็น หากยังไม่ทันเป็นสมาธิก็เรียกว่าสงบไปได้แล้วพักหนึ่งแล้ว เรียกว่าเปลือกเรียกว่าพี เมื่อจิตมีสมาธิเพียงแค่นี้ในขั้นนั้นน่ะหากว่าเรามาอบรมภาวนาทำกรรมฐานขึ้นมาอีก ทำจิตให้สงบ ให้นิ่งแน่วอยู่ในอารมณ์เดียวเพราะอะไรคนเราจึงต้องฝึกหัดอบรมจิตใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นประธาน เราจะพูดจะจาก็เพราะใจ จะทำจริงใดก็เพราะใจ มีใจเป็นหลัก สำเร็จแล้วด้วยใจ คนตายทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าใจนั่นน่ะคนเรายังไม่ได้เคยเห็นตัวใจเลยสักคนเดียวแต่พูดถึงเรื่องใจกันล่ำไป เจ็บใจก็พูดถึงเรื่องใจน้อยใจก็พูดถึงเรื่องใจเสียใจก็พูดถึงเรื่องใจดีใจก็พูดถึงเรื่องใจ อะไรหลายเรื่องหลายอย่างพูดถึงใจนั้น แต่ตัวใจจริงๆแล้วไม่ทราบว่าเป็นยังไงกัน นี่เราพากันพูดรวมๆลงแล้ว เห็นนั้นยิ่งจะขออธิบายเพื่อในที่นี้ว่า ถ้าอยากจะเห็นใจให้ดูอย่างนี้ ใจมันคือตัวเป็นยังไงตัวใจแท้ ใจนั่น พูดภาษาธรรมทางธรรมะธรรมะมโน คือการน้อม มันน้อมไปซะก่อน จิตคือความคิดน้อมอะไรเข้าไปคิด เจตสิกคือกำลังทำจิตนั้นให้ มันแก่กล้าคือว่ามัน มีพลังยิ่งขึ้นเรียกว่าเจตสิก ใจ มโน ใจคือมโน จิตคือความคิดนึกเจตสิกคือพลังของจิต นี่ใจอย่างนี้ อันนี้ภาษาบ้านเมืองเขาเรียกว่าใจแล้วกัน กลมเป้งเลยทีเดียว ใจคือตัวกลาง คำว่าของกลางนี่ ของเดิมจริงใจเนี่ยไม่มีดีมีชั่วไม่มีหยาบมีละเอียดเสมอต้นเสมอปลายอยู่ตรงกลางเลยทีเดียว ถ้าหากโกรธขึ้นมาเรียกว่าโกรธไปแทรกใจให้มาโกรธ ถ้าหลงขึ้นมาก็ใจมาให้หลงให้ไปแทรกใจให้หลง หรือว่าโลภโมโทสันด้วยประการต่างๆเรียกว่ากิเลสมันเข้าไปแทรกใจ ท่านอุปมาเปรียบไว้เหมือนกับน้ำใจเป็นของใสเหมือนกับน้ำที่มันขุ่นมัวเพราะขี้โคลนขี้ตม มันแดงเพราะสีแดงเข้าไปผสมมันดำเพราะสีดำเข้าไปผสมมันเหลืองเพราะสีเหลืองเข้าไปผสม ผสมสีต่างหาก แต่น้ำจริงๆยังใสอยู่ตามเดิม หากไม่เชื่อก็ไปกลั่นกรองออกมาลองดูเถอะ น้ำจริงๆก็ใสแจ๋วอยู่ทีเดียว ใจของเราเพราะเป็นของผ่องใสอย่างนี้ คนเราถึงแม้จะมีผิดมีพลาดถึงแม้จะดี จะชั่วช้าเร็วตามสักเท่าไหร่ก็ตาม ถ้ามาชำระกลั่นเอาของไม่ดีนั่นออกไปก็ได้น้ำใสกลับคืนมาเติมตามเดิม เหตุนั้นพระองคุลิมาน ฆ่าคนหมดตั้งพันกว่า แต่ฟังพระพุทธเจ้าธรรมเทศนาเกิดชำระหัวใจจนผ่องใสสะอาดขึ้นมาได้ทันทีจนได้สำเร็จพระอรหันต์ ตรัสรู้มรรคผลนิพพาน เนี่ยนั้นจะพากันน้อยใจถึงแม้จะผิดพลาดไปบ้างเพราะความหลงมัวเมา ทุกคนก็อย่าพากันน้อยใจหากพากันมาตั้งใจชำระสางสามารถที่จะกลับเป็นของใสสะอาดขึ้นมาได้ดีทีเดียว นี่เป็นของเหลือวิสัย อันนี้คำว่าใจเป็นของกลางที่อธิบายมาแล้วนี่ เมื่อใจเป็นของกลางอย่างนั้นแล้ว มันเอ็นได้เลยท่าน เอ็นไปข้างโน้นข้างนี้ได้มันเอ็นก็ไปตามกิเลสอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากเราอยากจะรู้ใจคืออะไรเป็นตัวไงกันแน่ อาตมาให้หัดทำอย่างนี้ อยู่ดีๆนี่แหละจะนั่งจะนอนหรือจะอะไรก็ตามเถอะลองทดลองด้วยตนเองก็ได้จะนั่งธรรมะกรรมฐานสมาธิก็ได้หรือนอนนี่ก็ตาม ให้กั้นใจลงให้ใจสักก่อน อึดใจสักพักหนึ่งทำอย่างนี้ก็ได้ ใจจะนิ่ง ใจจะไม่คิดไม่มีคิดนึกอะไร แต่ที่นิ่งที่ไม่คิดนึกอะไร แล้วมีความรู้สึกในตัวในขณะนั้น ที่มีความรู้สึกนั่นแหละคือตัวใจ นั่นแหละ ต้นตอที่เราจะจับใจได้ อุบายที่เราจะจับใจได้คือตรงนั้นเอง ตัวที่มันนิ่งที่เรามันนิ่งไม่มีคิดนึกอะไรแล้ว มันมีความรู้สึก